ครับผมโอ๊คมือเบสวง Big Ass ครับผม คู่หูของผมนะฮะตัวนี้ชื่อพิกกี้ครับตัวนี้ชื่อชายน้อยแล้วก็มีหมาช็อตตี้อยู่ข้างในสองตัวนี้เป็น French Bulldog ครับ ชายน้อยเนี่ย คือจริงๆแล้วเป็นหมาของพี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะก็คือมีวันหนึ่งผมไปกินข้าวที่บ้านพี่ตูนอะไรเงี้ยฮะก็เลยได้ มีโอกาสได้นั่งคุยกับตูนสักพักหนึ่งแล้วอยู่ดีก็เขาก็ปล่อยไอ้ชายน้อยเนี่ยออกมาเดินรอบๆเงี้ยก็ผมก็เห็นเขาคือเขาวนเวียนอยู่ตรงโต๊ะอาหารเนี่ยฮะเขาไม่ไปไหนเนี่ยเขา ทีนี้ตูนเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยพี่เนี่ยตัวนี้แม่งดื้อมากพี่ มันแบบ มีปัญหากับพ่อตลอดคือพ่อของชายน้อยก็คือสมคิดนะฮะที่เป็น หมาพันธุ์เฟรนช์ที่อยู่ที่บ้านพี่ตูนอะไรเงี้ยก็คือ2ตัวนี้ไม่ถูกกันเลยคือเขาจะกัดกันตลอดตูนเลยต้องแยกเขา2ตัวบางทีต้องล็อกเขาไว้อยู่แบบ ในกรงเนี่ยครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าเขาก็ ไม่อยากจะล็อกมันเพราะว่าแต่ว่าถ้าล็อกมันไม่ขังมันไว้เนี่ย สองตัวนี้ก็จะกัดกันตลอดเวลาเนี่ยเขาก็เลยถามว่า พี่สนใจเอา ไอ้ชายน้อยไปเลี้ยงไหมอะไรเงี้ยผมก็มองหน้ามันสักพักคืออาการที่แบบ มันเป็นหมาตะกะครับคือชอบวนเวียนแล้วก็ชอบ อยู่ตรงโต๊ะอาหารเนี่ยนะครับผมก็ เอ๊ะจะเอาไปดีไหมวะอะไรเงี้ยผมก็ลังเลแต่ว่า ลองไปดูดีกว่า <laughs> ลองไปเลี้ยงดู ด้วยการที่เขาแบบเขาเป็นหมา alert นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องการหายใจเขาก็จะมีอาการอย่างนี้ตลอดเวลาคือหายใจหอบหอบหอบตอนแรกเราก็ตกใจเอ๊ะหมาพันธุ์เฟรนช์มันเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยคือเหมือนว่าเขามีหน้าที่สั้นนะฮะแล้วก็การหายใจเขาก็แรงอะไรเงี้ยแล้วก็นอนกรนมากแล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าเวลานอนบางทีก็ชอบเอาหมาขึ้นไปนอนด้วยอะไรเงี้ย <laughs> บางทีว่าคือแรกคือนอนไม่หลับเลยแล้วก็กรนแข่งกับเราเนี่ย <laughs> พอสักพักเขาก็เริ่มปรับตัวเริ่มอาการที่น้ำลายชอบไหลจากปากก็เริ่มลดน้อยลงเขาก็เริ่มรู้คุ้นเคยกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยจนกระทั่งเนี่ยก็ผมว่าประมาณสัก4 ปีเกือบ5 ปีแล้วที่เขาอยู่กับเรา พิกกี้นี่ ความเป็นมาคือตอนแรกนี่เราอาจจะให้เขามาเป็นแฟนของชายน้อยอะไรเงี้ยผมก็เลยถามคนรู้จักอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำว่ามีคนเลี้ยงเฟรนอยู่แต่ว่าเขาก็ บอกพี่แต่ว่าสภาพมันแย่หน่อยนะพี่นะเขาอ้วนกว่านี้ประมาณเยอะเยอะมากเลยครับคือผมก็สงสัยว่าทำไมอะไรดำๆเต็มตัวคือมีเห็บเยอะมากแล้วก็ขี้เรื้อนแล้วก็มีขาที่ตรงขาก็เป็นขี้เรื้อนอะไรเงี้ย เราก็พยายามจะมา ดูแลกลับมาดูแลแล้วก็พาเขาไปหาหมอจนเขาอาการเขาดีขึ้น แต่ว่าพอ อยู่มาสักไม่เกิน 4-5 เดือนนะอยู่ดีเขามีอาการแบบเหมือนขาด้านหลังเขา เดินไม่ได้เขามีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังหมอบอกว่าต้องผ่าตัดแล้วก็ปรับกระดูกให้เขาดีขึ้นแล้วก็ต้องเข้าเฝือก ด้านหลังเนี่ยประมาณ 4-5 เดือนได้ จนตอนนี้กลับมาเป็นอย่างนี้ <laughs> แต่เขาไม่สามารถที่จะมีลูกได้แล้วเพราะว่าคือหมอห้ามว่าเพราะว่าเขามีปัญหากระดูกสันหลัง ช็อตตี้นี่ได้มาจากผู้จัดการวงผมครับตอนนั้นจำได้ว่าจะขอมาให้พ่อเขาเลี้ยงพ่อผมเลี้ยงเพราะว่าเห็นว่าตอนนั้นพ่อเขาอยู่บ้านก็เขาก็เหงาปรากฏว่าคือไปอยู่กับพ่อผมได้สัก 2-3 อาทิตย์พอดีพ่อผมเขาก็ต้องไปต่างจังหวัดบ่อยเขาเลยว่าเขา เอามาฝากไว้ที่ผมดีกว่าอะไรเงี้ยช็อตตี้นี่มีเป็นหมาประเภทแบบไม่ค่อยจะ joy กับคนเท่าไหร่อ่ะคือจะเป็นหมาค่อนข้างที่จะกลัวคนอะไรเงี้ย ก่อนที่เราจะอยู่กับเขาได้นี่คือต้องทำความรู้จักเขาประมาณเกือบ2 อาทิตย์ได้เพราะว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะหลบเข้าใต้เตียงตลอดเลยเข้าใต้โซฟาจนเขาก็เริ่มแบบเริ่มเข้ากับเราได้แล้วจนกระทั่งเขา ก็มองว่าเราเป็นเจ้าของเขาอะไรเงี้ย ในเรื่องความสามารถพิเศษของหมาทั้ง3ตัวเนี่ยผมว่า <laughs> 2ตัวนี้ไม่ค่อยมีชายน้อยกับพิกกี้ช็อตตี้นี่ผมว่าเป็นหมาฉลาดเลยคือให้เขาหมอบให้เขาคลานให้เขา shake hand สองข้างอะไรเงี้ยสั่งให้เขาทำอะไรเขาทำ อย่างตอนช่วงหนึ่งที่เราเอาช็อตตี้เนี่ยไปถ่ายเป็นปกเป็นหน้าปกอัลบั้ม ของ Big Ass ชุด The Lion นะชุดที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำตามในสิ่งที่เราบอกเนี่ยคือให้นิ่งเขาก็นิ่งทำตามในสิ่งที่เราบอกทุกอย่างเลยครับแล้วก็เหมือนเขาเชื่อฟังค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเลยครับ การเลี้ยงสุนัขให้อะไรกับเราบ้างใช่ไหมฮะ อันนี้ผมไม่รู้จะอธิบายแต่ว่าผมรู้สึกเขาก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวฮะเราจะรู้สึกดีเวลาผมว่าทุกคนนะที่เลี้ยงสุนัขฮะ คือเวลาเข้ามา เขาจะวิ่งเข้ามาหาเราด้วยความรู้สึกว่าเขาอยากเขารอเรากลับบ้านอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกดีที่เรา <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนมีคนรอเราอยู่กับบ้านอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยฮะ ก็ คือผมก็ไม่มีลูกอะไรเงี้ยก็ เราก็รักเขาเหมือนลูกเหมือนคนเหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวฮะ ก็มีอย่างช็อตตี้เนี่ยก็มีอยู่ในปกอัลบั้มของ Big Ass ชุด The Lion แล้วก็ ส่วน2ตัวนี้ ก็คือบางทีผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปนะฮะก็จะวาด วาดรูปของพวกเขาลงไปใน Instagram บ้างแล้วก็มีล่าสุดก็ ไปช่วยงานเอารูปที่ว่าเนี่ยไปช่วยงานของคุณเอ็มบูดาเบสนะครับที่เอาไปจัดงานเกี่ยวกับน้องหมาหาบ้านให้น้องหมาอะไรเงี้ยครับครับถ้าจะติดตามเกี่ยวกับผลงานหรือว่าอยากเห็นภาพน้องหมานะครับก็ ติดตามได้ใน IG ผมฮะ โพลสิตโอ๊ค ครับผมแล้วก็ใน Facebook นะฮะก็ ชื่อเต็มผมเลยครับพงพันธ์พลสิทธิ์ครับผม search ได้ ก็จะ ลงบ้างไม่ลงบ้าง <laughs> นานๆทีก็ลงอะไรเงี้ยครับครับ